สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงตอบคำถาม UX UI กับ Skooldio ครับ
เพราะอะไรคะพี่แบงค์
เพราะว่าการทำ Product ให้ง่ายมันยากครับ เราเลยต้องมาคุยกันครับ
อืม
ผม
ใช่แล้ว
แบงค์ครับจากเป็น instructor จาก Skooldio ครับ
ค่ะ แล้วก็นอนนะคะจาก Skooldio ค่ะ
คุณนอนวันนี้มีคำถามอะไรนะครับ
วันนี้มีคำถามจากทีม UX UI Designer มาอีกแล้วค่ะ คราวนี้เนี่ยเป็นทีมจาก Skooldio เองเลย
อืม
มีความอยากรู้มาก ตอนนี้เราก็กำลัง redesign เว็บใหม่ด้วยนะคะ
อืม
คำถามนี้คือ ไอ้ตรงแท็บข้างล่างอะค่ะ กับแฮมเบอร์เกอร์ที่แบบว่าเป็นสามขีดเนาะที่ที่เคยเห็นกันแล้วมันจะมีแบบว่าเป็นเมนูออกมาข้างๆอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ไอ้แฮมเบอร์เกอร์นี้ หรือว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ตัวแท็บข้างล่างค่ะ
อ่าหน้าตามันก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับนะถ้าเป็นแท็บด้านล่างเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงด้านล่างของมือถือเราเนาะเราก็จะเรียกมันเป็นแท็บ
อ่าใช่เลย ค่ะ อืม
หรือถ้าเกิดเป็นอีกอันหนึ่งก็คือมันก็จะมีเป็นเหมือนแท็บแบบนี้เนาะแล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์พอกดบนแฮมเบอร์เกอร์แท็บนี้มันก็จะเลื่อนออกมาใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
จริงๆมันมีชื่อของมันด้วยนะ
อ
อ่าถ้าเกิดเราไปดูใน
ืม
Design Guideline ของ Android เนี่ย
ค่ะ
อ่าของ Material Design เขาจะบอกว่าแท็บด้านล่างตรงนี้มันชื่อว่า Bottom Navigation
อืม
ส่วนด้านบนเนี่ยเรียกว่า Navigation Drawer คือเขามองว่ามันเป็น Navigation
อ่า
ครับแล้วมันอยู่ที่ไหนอ่าเป็น
ค่ะ
Bottom หรือมันเป็นแบบ
อ๋อ
Drawer ออกมา
โอเค
ครับแล้วเลือกใช้ยังไง
อืม
ตอนไหนควรจะใช้ Bottom Navigation ตอนไหนที่ควรใช้ Navigation Drawer เนาะ
ค่ะ
Default เลยครับใช้ Bottom Navigation เป็น Default
อืมทำไมล่ะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมนูแต่ละเมนูของเราเนี่ยมันสำคัญ
อ่า
เราอยากให้เขาเห็นเอาขึ้นมาโชว์ให้เขาเห็นครับเขาจะได้กดได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอามันไปซ่อนไว้ในแฮมเบอร์เกอร์
อืม อืม
คนก็จะไม่เห็นแล้วก็จะไม่กดครับดังนั้นใช้เอาไว้ Bottom Navigation เป็น default ก่อนยกเว้นกรณีที่เราไม่อยากให้เขากด
อืม
เช่นยังไงนะไม่อยากให้เขากดอ่า
เช่นเออเช่นอะไรคะไม่อยากให้กดเนี่ย
อย่างสมมุติว่าเปิดโปรแกรมเมลมาเงี้ยปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะดูเมลปัจจุบัน
อ่าค่ะ
เนาะเราจะไม่ไปดูช่อง sent ไม่ดูช่อง Archive ไม่ดูช่องอื่นอ่ะคือปกติแล้วฉันไม่ดูอ่ะแล้วแล้วฉันก็ไม่ได้อยากให้
อ๋ออ่า ค่ะ ค่ะ
user มากดไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามันไปซ่อนไว้ในแฮมเบอร์เกอร์ perfect
อ
อ่าแต่หืลายทีมจะดันเอา
ม
main menu ไปซ่อนไว้ในแฮมเบอร์เกอร์
อืม
เอา main menu ไปซ่อนไว้แฮมเบอร์เกอร์กลายเป็นว่าเมนูสำคัญสำคัญของเราอะ user ไม่กดเลยอะ
อ๋อเพราะมันโดนซ่อนอยู่ไม่รู้
มันโดนซ่อนอยู่ใช่
อืม
แต่มันดูเหมือนเป็นที่ใส่ของได้ดีไง
อ่าใช่
อย่างทีม business เนี่ยโอ้โหฉันอยากโชว์ยี่สิบอย่างอย่างเงี้ย
มาอีกแล้วทีม business อ่าค่ะ
อ่า เออเราต้องเข้าใจเขาครับ เราต้องเข้าใจทีม
<laughs>
Business แล้วก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่า
อืม
บางทีสิ่งที่เขารู้สึกว่าดี
ค่ะ
อ่าจะไม่ดีก็ได้เนาะเพราะเอาเข้าจริงทีม
อืม
Business กับทีม ยู เอ็กซ์ มีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้ User มีความสุข
อ่า ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เขาเข้าใจผิดหรือเราเข้าใจผิดเราต้องคุยกัน
ค่ะ
อย่าแก้ปัญหาการคุยกันด้วยการคุยกันน้อยลงนะ
<laughs>
อ่าบางทีมจะแก้ปัญหาการคุยกันด้วยการ
ไม่ได้เลย ไม่คุยเลยแล้วกัน
เออหรือว่าเออฉันไม่คุยกันนะส่งอีเมลแล้วกัน
<laughs> อืมอ่า
อ่าหรือไปคุยจนเข้าใจแล้วก็บอกว่าอ่ะเข้าใจแล้วส่งอีเมลมาหน่อย
อืม
อ่ะไม่เอานะเราโอเคอันนี้เป็นเรื่อง ยู เอ็กซ์ ภายในทีมเนาะ
ค่ะ
experience ของทีม
Experience ค่ะ
ครับกลับมาที่ <laughs> Navigation Drawer นะกลับมาที่ Navigation Drawer
อืม
สรุปเมื่อไหร่ก็ตามอยากโชว์ของ
ค่ะ
เนาะให้ทำไว้ด้านล่าง เมื่อไหร่ก็ตามอยากซ่อนของเอาไปไว้ใน
อืม
Navigation Drawer
อ่า
เนาะ หรือมีอีกทีมนึงที่เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ของสำคัญของคุณมันเกินห้าอย่าง
อ่า
แปลว่ามันไม่สำคัญ
อ๋อโอเค
เอามันไปไว้ใน Navigation Drawer ก็ได้ นะแต่ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วว่าอะไรสำคัญก็เอาลงมาไว้ข้างล่าง
ค่ะ อืม
เอาแล้วทีนี้แล้วเกิดเราเลือกมาได้แล้วแค่สองอันล่ะนะคือฉันเนี่ยชัดเจนมาก
อืม
ไม่ใช่เลือกได้แค่ห้านะ
ค่ะ
ฉันเลือกได้สองเลย
อืม
นะตอนที่มันเป็นสองก็อย่าใช้ครับ เพราะอะไรที่ไม่ควรใช้เป็นสองเพราะว่าถ้าถ้าเราสมมุติเราไฮไลท์ตัวใดตัวหนึ่งลงไปเนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้อยู่ดี user ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตัวที่ไฮไลท์หรือตัวที่ไม่ไฮไลท์อ่ะคือตัวที่เลือกอยู่
อ่าค่ะ
ถูกปะ ไม่รู้ว่าสีสว่างหรือสีมืดคือเลือกอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Bottom navigation เนี่ย Bottom navigation เนี่ยใช้ตอนที่มีมากกว่าสองและมีน้อยกว่าห้าครับ
ค่ะ อ่า มากกว่าสองกับน้อยกว่าห้า
เฮ้ยแต่สมมุติเรามียี่สิบจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วเราก็เลือกได้ด้วยนะว่าในยี่สิบอันเนี่ยมีสี่อันหรือสามอันที่มันสำคัญ
ค่ะ
นะทำยังไงดีให้ไปท่านี้ เปลี่ยนอันสุดท้ายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ครับ
อ่า
แล้วเขียนเป็นคำว่า more
อื่นอื่นอื่นๆอืม
ตัวสุดท้ายเนี่ยพอเราคลิกตัวสุดท้ายปั๊บมันจะขึ้นมาเหมือนเป็น navigation drawer เลย แต่ไม่ต้องขึ้นมาแบบเสี้ยวจอแบบนี้นะ
อืม
ขึ้นมาเต็มจอไปเลย
อ๋ออีกอันหนึ่งเลย
ทำเหมือนมันเป็นแท็บแท็บหนึ่ง
อ่า
ใช่ ท่านี้ใครใช้ Facebook ใช้
อ่า
อ่าถ้า
อ๋ออ่า นึกออกเลย โอเค
ถ้าอยากรู้ว่าแอนิเมชันต้องเป็นยังไง
ค่ะ
ดูที่ Facebook ได้เลยครับ เพราะจริงๆแล้วเอาแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยคนที่ริเริ่มคนแรกคือ
ค่ะ
Facebook นะ
อ๋อ
แล้วจะบอกเลยว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นสุดยอดนวัตกรรมเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขาสามารถที่จะฉีกฉีก guideline ของ iOS ได้ แล้วมันยังออกมาดูเนียน แล้วมันแก้ปัญหาของ
อืม
Facebook คือตอนนั้น Facebook ต้องการให้ iOS กับ Android เหมือนกัน มาถ้าแฮมเบอร์เกอร์ปุ๊บ iOS Android เหมือนกันเปี๊ยบเลย
อืม
perfect มาก
อืม
ครับ แถมอีกนิดนึงอ่ามันจะมีคนที่บอกว่า เอ๊ะ หรือแท็บของเราควรอยู่ข้างบนนะ
อืม
อ่าเรามีแท็บข้างล่างเนาะเรียกว่า
ค่ะ
Bottom Navigation
ค่ะ
เรามีแท็บที่ออกมาด้านซ้ายเรียกว่า Navigation Drawer อ่ะแล้วแท็บด้านบนล่ะ
อ่า
อ่าแท็บด้านบนเนี่ย มันไม่ใช่แท็บ คือ
มันมันคืออะไรคะพี่แบงค์
ครับ อ่ามันมันเสียความเป็นแท็บไปละ เมื่อก่อนเนี่ย
อ่า
แต่ใน guideline มันยังเรียกแท็บอยู่นะ ครับ แต่มันไม่ใช่แท็บละ
ค่ะ
ใน guideline บอกว่ามันคือฟิลเตอร์
อ่าโอเค
อ่าสมมุติว่านี่คือแอป Digital Asset
ค่ะ
กด All ก็คือเอา Digital Asset ทั้งหมด กดวิดีโอเลือกมาเฉพาะ
อ่า ก็เลือกแต่วิดีโอ
วิดีโอ กด Image เลือกมาเฉพาะ Image เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแท็บ
อืม
Account อยู่ตรงเนี้ย
อ
เพราะ Account ไม่ได้กืรองอะไร
ม อ่าค่ะ
อ่าอันเนี้ยใน guideline ของ Material Design จะเรียกมันว่าแท็บ
อ่า
อ่าถ้าเป็น iOS จะเรียกตัวด้านล่างว่าแท็บ ก็ไม่เป็นไร แค่รู้ไว้ครับ
อืม ได้ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะรู้เรื่อง
โอเค
แท็บกันครับผม
แท็บ แท็บกับแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะได้ค่ะก็
ใช่ ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรา สั้นๆเป็นคลิปสั้นๆแต่ได้ความรู้แบบแน่นเอียดเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ถ้าใครอยากจะมีคำถามอะไรนะคะ ให้คอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะหยิบมาถามพี่แบงค์กันนะคะก็
อ่า ใช่ครับคำถามไหนไลค์เยอะๆเนี่ย เราก็จะเพ่งเล็งเป็นพิเศษครับอืม
ใช่ใช่ค่ะเอามาให้ทุกคนได้เคลียร์คำถามกันนะคะกับพี่แบงค์ของเรานะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยนะคะแล้วเจอกันอีกทีครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ได้ ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ